คุณรู้ไหมคะว่า พฤติกรรมอะไรที่คุณเรียกร้องความสนใจจากแฟนของคุณแล้วเนี่ยทำให้ผู้ชายรำคาญมากที่สุด ซึ่งข้อมูลนี้นะคะ ครูนุชก็ได้ศึกษาหาความรู้มาและมันก็เกิดจากประสบการณ์จริงของครูนุชเองด้วยนะคะ พฤติกรรมแรกนะคะ ก็คือคุณเนี่ยงอนเขาโดยที่ไม่มีเหตุผล การที่คุณงอนแฟนของคุณโดยที่ไม่มีเหตุผลนะคะ เขาก็ไม่สามารถจะรับรู้ได้ว่าสาเหตุอะไรที่คุณโกรธคุณงอนเขา คุณไม่พูดกับเขาเรื่องอะไร คุณไม่รับสายโทรศัพท์เขาเพราะอะไร หรือคุณไม่ตอบข้อความกับเขาเพราะอะไร ทางที่ดีที่สุดนะคะ คุณควรจะพูดจากับคนรักของคุณตรงๆเลยว่า อะไรที่เป็นสาเหตุที่ทำให้คุณไม่พอใจในตัวเขา อะไรที่เขาทำให้คุณแล้วคุณรู้สึกไม่ชอบ คุณควรจะพูดเปิดอกกับเขาเลยนะคะ เพราะว่าเพศชายเขาเป็นแบบผู้ชายที่ เป็นเพศที่ไม่ได้มาค่อนข้างจะมาหยุมหยิมจุกจิกเหมือนผู้หญิงนะคะ เวลาคุณงอนเนี่ยเขาก็ไม่รู้เลย ผู้ชายนะคะ ถ้าคุณพูดกับเขาตรงๆเนี่ย ถ้าเขาทำได้เขาก็จะทำให้คุณ คุณไม่ควรจะทำพฤติกรรมแบบเด็กๆนะคะ เพราะพฤติกรรมที่งอนเนี่ยก็มีแต่เด็กๆเท่านั้นที่ทำแบบนี้ใช่ไหมคะ ทางที่ดีถ้าสาวๆคนไหน มีพฤติกรรมแบบนี้ก็ให้เปลี่ยนพฤติกรรมเลยนะคะ ข้อ2นะคะ โพสต์เพ้อพร่ำเพรื่อในสื่อโซเชียล การที่คุณโพสต์ระบายความรู้สึกของคุณในสื่อโซเชียลเนี่ย มันบ่งบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะ control ความรู้สึกคุณได้ คุณทำนิสัยเหมือนกับว่าอยากให้ชาวโลกได้รับรู้ว่าความรู้สึกตอนนี้ที่คุณรู้สึกกับแฟนของคุณเนี่ยเป็นยังไง และถ้าแฟนคุณมาเห็นนะคะ เขาก็ยิ่งจะมองคุณเป็นผู้หญิงที่ เป็นผู้หญิงที่ไม่น่าคบหา เป็นผู้หญิงที่ไม่สามารถจะ control mindset ของตัวเองได้ เป็นผู้หญิงที่ไม่ว่าอะไรก็ระบายให้ชาวโลกได้รับรู้ คุณควรจะหยุดนะคะ คุณควรจะพูดจากับเขาตรงๆเลย ในสิ่งที่ คุณอยากให้เขาทำ อยากให้เขาเป็น หรือคุณเสียใจอะไร คุณก็ควรจะพูดกับเขา ไม่ใช่ว่าโพสต์พร่ำเพรื่อให้ชาวโลกใบนี้ได้รับรู้ถึงความเศร้าเสียใจของคุณ ข้อ3นะคะ คุณโทรจิกหาเขารัวๆ ส่งข้อความหาเขารัวๆค่ะ เวลาที่คุณ ทะเลาะกันกับเขานะคะ คุณไม่ควรจะทำแบบนี้นะคะ คุณควรจะเคารพให้เกียรติในพื้นที่ส่วนตัวของเขาบ้าง แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ส่งนะคะ ส่งได้ แต่ควรจะส่งให้เขารับรู้ว่าตอนนี้คุณมีความรู้สึกอะไร และผู้ชายนะคะ เขา เป็นเพศที่ เขาไม่ชอบให้ใครมาไล่ล่าเขา เขาเป็นฝ่ายที่ต้องการจะไล่ล่า ถ้าคุณโทรหาเขารัวๆ โทรจิกหาเขารัวๆ ส่งข้อความมาเขารัวๆแบบเนี้ย เขายิ่งจะวิ่งหนีคุณออกไปไกลออกไปค่ะ เพราะประสบการณ์นี้เคยเจอกับคุณนุชมาแล้ว คุณนุชก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เคยผ่านเหตุการณ์แบบนี้มาและไม่สามารถจะ control ความรู้สึกได้ คุณนุชก็ส่งข้อความไปรัวๆค่ะ และสิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือความเงียบ และมันทำให้เขามองว่าเราเป็นผู้หญิงที่ ไม่สามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกได้ ซึ่งข้อนี้ผู้ชายเขาจะ สนใจมากๆเลย เพราะผู้หญิงที่เขาต้องการจะเอามาเป็นคู่ชีวิตด้วยเนี่ย ต้องเป็นผู้หญิงที่สามารถที่จะ control ความรู้สึกอารมณ์ของตัวเองได้นะคะ ข้อ 4 นะคะ คุณต้องการจะประชดรักแฟนคุณ จะทำให้แฟนของคุณเนี่ยเรียกร้องความสนใจจากแฟนของคุณ แล้วคุณก็ไปประชดเขาด้วยการที่ อาจจะไปเดทกับผู้ชายอื่น ไปกินกาแฟกับผู้ชายอื่น แล้วก็โพสต์ลงสื่อโซเชียล ให้แฟนของคุณได้หึงได้หวง ซึ่งคุณคิดว่าแฟนของคุณจะหึงหวง แต่นั่นมันไม่ใช่เลย เขากลับกลายว่าจะมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่หลายใจ เป็นผู้หญิงที่ พอผิดหวังจากอีกคนนึงก็รีบวิ่งไปหาอีกคนนึง สิ่งนี้นะคะ สาวๆไม่ควรทำ การที่สาวๆจะประชดแฟนเนี่ย ทางที่ดีก็ควรจะไปแก๊งกลุ่มแก๊งเพื่อน ไปออกกำลังกาย ไปเฮฮาปาร์ตี้กับเพื่อน สิ่งนี้มันจะทำให้แฟนของคุณมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่ มีคุณค่ามากกว่าจะทำแบบนั้น ข้อ 5 นะคะ คุณทำร้ายร่างกายตัวเอง คุณต้องการที่จะเรียกร้องความสนใจให้แฟนคุณเนี่ยรีบวิ่งมาหาคุณด้วยการทำร้ายร่างกายตัวเอง อาจจะ ส่งข้อความไปบอกเขาว่าเนี่ยตอนนี้ฉันไม่สามารถจะอยู่บนโลกใบนี้ได้เลย ถ้าฉันขาดเธอ สิ่งนี้นะคะ มันเป็นสิ่งที่ คุณนุชคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะว่าการที่คุณทำร้ายร่างกายตัวเอง มันก็เปรียบเสมือนว่าคุณเนี่ยไม่ได้รักตัวเองเลย และผู้หญิงที่ไม่ได้รักตัวเอง แล้วผู้ชายคนไหนล่ะคะ เขาจะมารักคุณ การที่คุณ ทำตัวให้ดู ด้อยค่าอย่างนั้นนะคะ ยิ่งจะทำให้เขาไม่รักคุณ ทางที่ดีที่สุดนะคะ สาวๆเนี่ยควรจะหยุดทำพฤติกรรมทั้ง 5 อย่างมาที่คุณนุชกล่าวมานี้ เพราะมันเป็นพฤติกรรมที่ทำให้ผู้ชายรำคาญคุณมาก และมันจะทำให้เขาวิ่งหนีคุณไปไกลแสนไกลนะคะ ถ้าสาวๆเนี่ยชอบคลิปวิดีโอของคุณนุชก็กดไลค์กด follow เพจคุณนุชได้นะคะ และคุณนุชจะมีข้อมูลดีๆเจ๋งๆมาแชร์ให้สาวๆได้นำไปใช้เป็นข้อมูลเกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ